มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แพทและปอ เคลียร์สถานะคบกันจริงไหม งานนี้มีคนเก็บอาการไม่อยู่ค่ะ ต่างคนต่างออกมาเคลียร์ความสัมพันธ์กันไปบ้างแล้วนะคะสำหรับคู่จิ้น แพทณปภาตันตระกูลกับปออรรณพ ซึ่งทั้งคู่ก็บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันค่ะ แต่ว่าทางด้านหนุ่มปอรับตรงๆว่าแพทนั้นตรงสเปคจริงๆ แต่ขอเวลาเรียนรู้ไม่รีบขยับสถานะค่ะ ล่าสุดทั้งคู่นะคะควงแขนกันออกรายการแฉ แน่นอนว่าต้องมีเคลียร์เรื่องสถานะที่หลายคนยังคงสงสัย และถูกจิ้นกันมาตลอดนะคะ โดยเรื่องนี้ทั้งคู่ยืนยันว่ายังไม่ได้คบกัน ถามปอ ปอโสดมาสองปี และหวั่นไหวกับแพทหรือเปล่า ปอตอบว่าไม่เชิงหวั่นไหว แต่ว่าแฮปปี้ค่ะ แพทเล่าต่อว่าทางปอเขาก็รู้สึกเกรงใจคนเก่าของเรา ถ้าเป็นเราเลิกกันแล้วไม่มีเหตุผลที่ต้องเกรงใจ แรกๆมันก็มีข่าวของเราออกมา เขาเองค่อนข้างวิตก เราบอกว่าถ้าจะวิตกแทนเราไม่ต้อง ของเราคุยขาดไปแล้ว ซึ่งเขาเองยังเกรงใจคนของปอด้วย ปออธิบายว่ามีคนจับไปโยงแล้วก็ไปเช็ค ไอ จี แฟนเก่าของตน หลังจากมีข่าวเหมือนเขา unfollow ไป แบบมีอะไรกันหรือเปล่า ในข่าวก็มีการพาดพิงถึงเขา เขาเหมือนไม่ชอบให้คนมาพูดถึงก็เลยเคลียร์กัน เราก็เลยเกรงใจเขา สมมุติว่าเราคบกันจริงๆ มันไม่แฮปปี้ หากว่าต้องทำงานด้วยกันต้องใช้เวลานานขนาดไหน กว่าจะมองหน้ากันได้ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว และรู้สึกดีๆกันไปอย่างนี้จะดีกว่าไหม ก็มองเป็นเรื่องอนาคต ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องของรักอะไร แพทและปอเคลียร์สถานะคบกันจริงไหม งานนี้มีคนเก็บอาการไม่อยู่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ